สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีตอน7 โมงเช้าที่เกาหลีนะครับผม คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับพี่น้อง อันนี้อยู่แถวนิคมโรงงานหมู่นะครับผม วันนี้มาหับไอ้อ้ายเพิ่นไปซอยปูกระเบื้องนะครับ พี่น้อง ตอนนี้7 โมงเช้าแล้วนะครับผม หมอกหนาตึ๊บครับผม แนมก็บ่เห็นทางครับพี่น้อง พุ่นน่ะ หนาคัก บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม นอกจากหิมะแล้ว ยังมีหมอกนะครับพี่น้อง หมอกหนาแฮงคักแนมบ่เห็นทางเลยครับ มาครับพี่ชายไปซอยปูกระเบื้องนะครับผม ไปเอาบุญนำกันครับผมมื้อนี้ ไปปูกระเบื้องที่วัดไทยนะครับ พี่น้อง โอ้ยหมอกแหม หนาตึ๊บ บรรยากาศยามเช้าๆที่ประเทศเกาหลีใต้ครับผม ใบไม้ก็ร่วงหล่นเบิดล่ะ อีกประมาณเดือน2 เดือนซากุระก็สิออกนะครับผม อันนี้เขาจะเตรียมดินจะปลูกผักแล้วครับนี่ โรงงานข้างๆนะครับ โอ้ยหมอกไหม เอาภาพบรรยากาศตอนเช้ามาฝากพี่น้องนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตื่นแต่6 โมงเช้า ขับรถมาครับ พี่ชายไปช่วยปูกระเบื้องนะครับผม เก็บบรรยากาศ หมอกหนาๆ <laughs> มาฝากพี่ฝากน้อง โอ้ยหมอกหนาแฮงครับ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวนะครับผม อากาศ10 องศา อากาศเย็นกำลังดีครับ หนาตึบวันผู้ใดดังไฟ <laughs> ควันหลายคัก